ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางคนเดิม Channel นะคะ มื้อนี้เป็นมื้อวันหวยออกนะคะ แต่ว่าทางช่องเฮาก็ได้รับเอ่อการประสานติดต่อจากอาจารย์ประสิทธิ์นะคะ อาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นเป็นเซียนคนหนึ่งที่โด่งดังมาโดนแล้วนะคะเอ่อซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้เอาเลขมาให้ไทเฮาเอาลงในช่องนะคะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ ของเพิ่นสิมีเทิงสองตัวและสามตัวนะคะท่านผู้ชมคะชุดสามตัวที่เพิ่นกาดอกจันไว้ พิจารณาเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยพลาดนะคะกระทั่งนี้และทั้งนั้นก็อยากให้พี่น้องใส่วิจารณญาณของเจ้าของนะคะเอ่อตัวเลขก็จะมีเข้าและมีหลุดเราเอ่อเป็นเพียงแนวทางให้ท่านไปเป็นเอ่อเครื่องตัดสินใจในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลนะคะ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี และมีโชคในวันนี้นะคะ โชคดีร่ำรวยไปนำกันนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มันหมานเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ